มาดูนะคะ วันนี้มีอะไรกินกันเด้อพี่น้องคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่เด้อจ้า แล้วก็ปิ้งตับไก่ มีป่นด้วยจ้าเป็นป่นปลานิล แล้วก็มีนึ่งผักนะคะ แล้วก็แตงกวาสดจ้า แซ่บๆเด้อจ้า มากินด้วยกันจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้ามากินนำกันเด้อจ้านี่ค่ะข้าวเหนียว โอ้ยทั้งวี่ทั้งวันเพิ่งทำกับข้าวเสร็จ เห็นกันไปแล้วเด้อจ้าเมื่อกี้นี้ นี่ ป่นปลานิลพี่น้อง ข้าวเหนียววันนี้กินข้าวเหนียวจะเอาข้าวเหนียวคุยเลย แซ่บแซ่บ อืม อันนี้ตับไก่ ปิ้งตับไก่ ได้ดอกแคมาจ้ะจากร้านเอเชีย พอดีทำป่น จ้ำกับข้าวเหนียวทำแค้นๆ ได้อย่างกินกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ฟินๆเลยค่ะ คั่วหน่อไม้ดอง อืม แซ่บแซ่บ ตอนไก่ กระดูกไก่ ป่นปลานิล แซ่บแซ่บ นึ่งฟักทอง กินผู้เดียวทำกับข้าวหลายอย่างจ้ะมื้อนี้ วันหยุดก็เลยทำกับข้าวไว้หลายอย่างเลย สูงมีแกมก็จะใหญ่ๆได้เด้อจ้าพอดีหน้าหนาวเนาะต้อง เพิ่มไขมันนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวมันหายหนาวแล้วค่อยลด <laughs> ฟินมากหน่อไม้ดองบ่กล้าทำบ่อยจ้ะเพราะว่าหน่อไม้ดองมันกินแห้งเนาะสงสารลุงเดอจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ คุยป่นปลา กินนำกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บ อืม มาต่อกันจ้ะพี่น้อง คำสุดท้ายละ เพราะว่ามันอืดจ้ะกินข้าวเหนียวมันอืด อืม